สวัสดีครับมาพบกันนะครับผมกับ ข้ามเวลา TheSeries ของเรานะครับตอนที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับผมเป็นตอนสุดท้ายของลูกแก้วมังกรนะครับก็คือหมดในช่วงของดาวอาทิตย์ที่ย้ายเข้าลัคนามังกรนั่นแหละง่ายๆเลยนะครับง่ายๆเนาะอืมที่นี่ก็อยากทำเป็นนิทานให้คุณได้ดูกันนะครับผมอ่าตอนสุดท้ายของเราคือตอนที่ดาวพุธย้ายนะครับเพราะว่าใน อย่างที่บอกนะครับว่าในเดือนนี้มันจะมีดาวเล็กดาวน้อยที่ย้ายกันนะครับเฟสสุดท้ายของเราก็คือดาวพุธย้ายนะครับดาวพุธเนี่ยย้ายก็คือวันนี้วันที่เท่าไหร่เอ่ยวันนี้วันที่เฮ้ย พรุ่งนี้สิ อ๋อ ตายละ <laughs> ทำเร็วไปกว่าหนึ่งวันเนาะเออปกติจะทำช้าทำตามวันอ้าวดูวันผิดอ่ะงั้นนอนครับ <laughs> ลองดู <laughs> นึกว่าวันนี้อ๋อวันนี้วันที่ห้าใช่ป่ะแต่ว่ามันย้ายประมาณ ยี่สิบสามจุดหนึ่งสี่ ก็คือประมาณห้าทุ่มของวันนี้นะครับย้ายห้าทุ่มของวันนี้เนาะย้ายที่อ่าลัคนาราศีกุมย้ายไปอยู่กับเจ็ดนะครับผมแม่เราก็นึกว่ามันย้ายคืนนี้ใช่ป่ะเอองงย้ายคืนนี้แหละถูกแล้วนึกว่าย้ายคืนวันที่ย้ายนึกว่านึกว่าเอออะไรนั่นแหละอ่ะประมาณนั้นแหละเออเริ่มเบลอละ <laughs> นะดาวเล็กมันย้ายโยเยะโยเยะไปหมดเลยนะครับเพราะนั้นดาวพุธจะย้ายวันนี้ที่อัดอยู่คือประมาณตีหนึ่งนะตีหนึ่งสี่สิบนะอดหลับอดนอนมาอัดทำไมวะอ่ะเนาะก็นั่นแหละนะเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้มีงานมีอะไรนะครับเช้ากลางวันผมไม่ค่อยสะดวกนะครับก็จะสะดวกกลางคืนกลางคืนแบบนี้เพราะนั้นก็เจอกันตอนเช้านะครับผมวันพุธสี่ย้ายนะครับผมก็ประมาณห้าทุ่มของวันนี้นะครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างแล้วดูจากที่เรา ได้ทำมานะครับผมว่าหนึ่งอ่ะดาวอาทิตย์ย้ายเฟสที่หนึ่งอันที่สองก็คือดาวพุธย้ายอ่ะย้ายไปแล้วนะดาวพุธเนาะแล้วก็มาดาว อะไรย้ายครับดาวอังคารย้ายนะครับมีแต่ดวงเล็กๆย้ายแล้วมาเฟสที่สี่นั้นคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลยที่ทุกคนอาจจะบอกว่าเน้นทำไมเน้นทำไมเน้นสิครับ เพราะว่ามันเป็นดาวการเงิน นะดาวศุกร์มันคือดาวการเงินและความรักใช่ป่ะ เออถ้ามันดาวการเงินและความรักแล้วมันแบบว่าไปอยู่ตรงนั้นสี่เดือนอ่ะนี่นี่ร้องกันแล้วนะ ร้องร้องเพลงรอกันแล้วนะลัคนาตุลลัคนาเมษนี่เขาร้องเพลงแบบ แย่แล้วนะ อ๋อถามว่ามันจริงไหมคุณก็ลองดูไปเรื่อยๆคุณก็ลองดูไปเรื่อยๆนะครับว่าว่าเรื่องของดวงดาวเนี่ยมันจะออกมาแบบนั้นจริงไหมเอ๊ะเราทำนายว่าดาวพุธเสียทำไม มันเสียในเรื่องปากเรื่องของการเจรจาใช่ป่ะพอมาทำนายเรื่องดาวศุกร์ดาวศุกร์ก็คือการเงินและความรักโอ้ยบอกว่าคนลัคนาเมษแย่แน่นอนเพราะว่าศุกร์คุณไปตกวินาศลัคนาตุลแย่แน่นอนเพราะว่าศุกร์คุณไปทำมาหากินไม่คล่องขึ้นถูกไหมอ่า มันก็ต้องดูมันก็ต้องดูสิว่าสี่เดือนนี้ จะจะรอดไหมลัคนาราศีสิงห์อีกหนึ่งนะครับที่ดาวศุกร์ไปตกอยู่ที่มรณะระวังโรคภัยไข้เจ็บนะครับช่องท้องข้างล่างทั้งหมดเลยเพราะว่าราหูกับศุกร์ก็คือช่องท้องข้างล่างรวมๆกันนะครับไปจนถึงกระเพาะปัสสาวะเลยนะครับเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีสิงห์ก็ต้องระวังเรื่องโรคภัยไข้เจ็บพวกนี้นะครับไปสู่ที่เฟสที่ห้าของเรานะครับก็คือดาวเกตที่ย้ายย้ายมานี่ไม่ไม่อะไรนะย้ายไปแล้วไปกระตุ้นหกกับแปดอีกนะถูกปะย้ายมาแล้วไปกระตุ้นหกกับแปดโอเคลัคนาสิงห์ไม่เท่าไหร่เพราะว่าดาวเกตเนี่ยมันอยู่ในกระดุมพระแต่ลัคนาตุลเนี่ยมันไปอยู่ในวินาศมันไปอยู่ในวินาศของคนลัคนาตุลนะครับและไอ้ลัคนาเมษมันก็ไปอยู่ในอลิอลิไปกระตุ้นวินาศวินาศไปกระตุ้นอลินะครับไอ้สองคนเนี้ย จะเน่าอยู่นะครับอืม จะเน่าแน่นอนอ่ะ นะ ไม่เชื่อแล้วแต่นะครับไม่ได้ขู่แต่ว่าเราพูดเพื่อที่คุณจะได้วางแผนการเงินให้เป็นวางแผนเรื่องของความรักให้ได้เท่านั้นเองนะครับดาวมันมาแบบนี้มันคือ มันคือรางมันคือรางมันคือเหมือนกับเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นโอกาสหรือเป็น นิมิตหมายอันดีอ่ะเนาะ <laughs> ประมาณนั้นเพราะนั้นเมื่อเรารู้ว่าดาวมันย้ายในเรือนที่เสีย เราต้องแก้ไขเราต้องเตรียมป้องกันนะครับไม่ได้บอกมาทำนายเพื่อการแช่งแต่มาทำนายเพื่อบอกให้คุณรู้ว่าเฮ้ยดาวมันไม่ดี ทำไงล่ะป้องกันไว้เกิดบอกว่าเฮ้ยฉันไม่เชื่อหรอกฉันไม่เชื่อหรอกว่าดาวไม่ดีสี่เดือนฉันจะอดอับจนข้นแค้นจริงๆฉันจะความรักตายห่างหายไปเอาก็แล้วแต่แต่ถ้าคุณบอกว่าอ่ะคุณก็ป้องกันเอาไว้นู่นนี่นั่นถึงแม้มันไม่เกิด มันก็ยังดีกว่าไม่ป้องกันจริงปะ นั่นแหละครับนะอ่ะไปดูกันช่วงสุดท้ายคือช่วงของดาวพุธย้ายอันนี้อาจจะไม่ไม่แรงเท่าไหร่เบาๆนะครับเราก็ต้องต้นต้นที่ลัคนาราศีกุมนะอ่ะซูซี่ของเรา ต่อยไปแล้ว <laughs> ซูซี่ก็ตุยไปเรียบร้อยแต่ตั้งแต่แรกนะครับ เราก็ทำเป็นซีรีส์ซีรีส์นะซีรีส์นี้ก็คือซีรีส์ตอนจบนะครับก็คงได้ดูคลิปเรียบร้อยแล้วนะครับคลิปของลัคนามังกรนะครับแล้วก็ ขอบคุณนายแบบนางแบบทุกท่านนะครับแล้วก็ลัคนา มังกรนะครับแล้วก็ยังมีเฟสสุดท้ายอ่านิทานมังกรเนาะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเจ้าหญิงมังกรก็เลยแบบว่าไปจุติเป็นนางฟ้าเมื่อเป็นนางฟ้าแล้วเห็นมังกรโกธา โอ้โห เนาะก็เลยแบบว่าลงมาอ่ะมาดับแค้นมาดับทุกข์ของมังกรแบบปะเราไปอยู่ด้วยกันทั้งสองก็เลยเข้าไปอยู่รวมกันเป็น ลูกแก้วมังกรนั่นเองนะครับ เนาะนิทานง่ายๆ <laughs> ไม่รู้มาอย่างไงแต่งเองหมดอ่ะเก่งเนาะ แล้วก็ไปดูกันครับผมว่าถ้าสมมติว่าคนลัคนาราศีกุมนะครับลัคนาราศีกุมดาวพุธย้ายดาวพุธเราบอกว่าดาวพุธที่เขาย้ายเนี่ยเขาย้ายแค่ยี่สิบสองวันเขาคือการย้ายแบบอะไรครับเขาคือการย้ายแบบเสิร์ชนะครับอ่ะเดี๋ยวขอใส่สีใส่สีป้ายสีนิดนึงอ่ะเนาะการย้ายแบบเสิร์ชนะครับผม อืม โอเคมานะครับ การที่ดาวพุธย้ายเนี่ยเขาย้ายเข้าไปอยู่ในราศีตรงนี้นะเอาไฟเขียวแล้วกัน <laughs> ไฟเขียวกับไฟแดงไฟเขียวเขียวดิไม่เขียวที นี่เนาะอ่ะสมมติเขาย้ายเข้าไปอยู่ตรงเนี้ยนะครับก็คือเป็นลัคนากุมนะครับแล้วเขาก็มีการเดินทางเคลื่อนที่ของเขาเนี่ยเป็นแบบเสิร์ชคือรวดเร็วเพราะว่าเขาแค่ห้าถึงยี่สิบเจ็ดก็นั้นก็คือแค่ยี่สิบสองวันเท่านั้นถูกไหมครับยี่สิบสองวันที่เขาจะเดินทางมาตรงนี้นะครับเพราะว่าเขาเสิร์ชเร็วนะก็ ทีนี้ยังไงต่อล่ะอ่ะดาวพุธที่ย้ายเข้ามาดาวพุธเกี่ยวกับเรื่องของการเจรจาการค้าขายการสื่อสารถูกไหมครับเรื่องของเครื่องมือทำมาหากินเกี่ยวกับเรื่องของโทรศัพท์มือถือการสื่อสารก็คือพวกคอมพิวเตอร์ต่างๆนานาเนาะสี่ย้ายเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของคำพูดได้ไหมเกี่ยวกับเรื่องของการเจรจาได้ไหมเกี่ยวกับเรื่องของพ่อค้าแม่ค้าอาชีพได้ไหมได้ดาวพุธยังแปลความว่าอะไรครับยังแปลความว่าเกี่ยวกับเรื่องของอาหารการกินนะครับเกี่ยวกับเรื่องของช่องท้องนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะตีความโลกต่างๆนานาด้วยประมาณของดาวพุธนี่แหละนะครับพอดาวพุธย้ายเข้ามาเขาเจอใครครับเขาเจอกับดาวเสาร์ครับดาวเสาร์เนี่ยปกติมันเป็นคู่ศัตรูของทุกดาวเลยนะครับอธิบายเพิ่มเติมเนาะดาวเสาร์เนี่ยจริงๆเป็นคู่ศัตรูเลยเสาร์แปลว่าไฟมันเจอกันหนึ่งมันก็คือคู่ธาตุไฟโอเคอยู่ด้วยกันได้นะครับเสาร์กับหนึ่ง หนึ่งกับเจ็ดอยู่ด้วยกันได้เพราะว่าเป็นคู่ธาตุไฟแต่หนึ่งกับเจ็ดเนี่ยถ้าใช้ผิดทางไฟมันก็ไหม้ไฟมันก็โหมแรงนะครับเพราะฉะนั้นต้องใช้เป็นไฟที่เกิดการสร้างสรรค์นะครับเสร็จแล้วไปดูเจ็ดสองเขาบอกเจ็ดสองเนี่ยคือคู่แห่งการแบบว่าต้องอยู่ในระเบียบแบบแผนทำอะไรต้องตามเป๊ะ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 นะบางที่อาจจะแปลว่าสองเจ็ดคือคู่พัดภาคนะครับผมไม่ได้แปลอย่างนั้นนะครับตามตำราของเลี่ยมจะรับแปลว่าสองเจ็ดเนี่ยแปลว่าคู่แห่งการเป็นระเบียบนะครับเพราะนั้นถือว่าบางคนไม่ชอบความเป็นระเบียบเนาะมันอาจจะเป็นสองเจ็ดที่แบบเป็นคู่ศัตรูนิดนึงนะครับเสร็จแล้วสามเจ็ดเนี่ยตัวแรงเลยนะครับสามเจ็ดเนี่ยตัวแรงเลยจริงๆอาจจะบอกว่าสองเนี่ย เอาสองเนี่ยเป็นสีเขียวเขียวเขียวเหลืองเหลืองเขียวเขียวแดงแดงหน่อยละกันนะครับมันต้องมีทั้งดีและร้ายนะครับพอสามเนี่ยสามเจ็ดเนี่ยคู่ศัตรูชัดๆนะครับถือว่าไม่ดีถือว่าเป็นจะเป็นการแบบว่าเลือดเลือดเลือดออกบาดเจ็บนะพัดภาคสูญเสียได้ในเราในเลเวลที่แบบประมาณเลเวลหนึ่งนะครับเลเวลหนึ่งไคจูเลเวลหนึ่งอ่ะเนาะ หนึ่งหรือสี่วะ <laughs> ไคจูเลเวลเลเวลหนึ่งละกันนะ นั่นนะเสร็จแล้วสี่ล่ะสี่เจ็ดก็แปลว่าการคุยเรื่องผลประโยชน์พูดยังไงให้ได้ผลประโยชน์อ่าถือว่าเป็นคู่ที่ดีนะครับเสร็จแล้วห้าเจ็ดล่ะห้าเจ็ดเขาก็คือถือว่าเป็นคู่ศัตรูที่ร้ายแรงที่สุดนะครับการพลัดพรากการสูญเสียการจากลาเพราะฉะนั้นนี่คือไคจูระดับเก้านะครับเสร็จแล้วคู่ต่อมาคือหกเจ็ดล่ะหกเจ็ดก็คู่ศัตรูของเขาอีกนะครับหกเจ็ดก็คือพัดพรากเรื่องความรักพัดพรากเรื่องการเงินนะครับแล้วถ้าเป็นเจ็ดเจ็ดล่ะอ่าเจ็ดเจ็ดเขาบอกว่าจากที่เจ็ดอ่ะมันเป็นการหวาดระแวงมันก็จะนิ่งอยู่เฉยๆนะครับอ่ะแปดเจ็ดล่ะแปดเจ็ดนี่เขาบอกคู่นี้คือคู่แห่งความยิ่งใหญ่อ่าถือว่าดีไปนะครับเก้าเจ็ดล่ะเก้าเจ็ดแบบคู่ของการลุยแหลก ลุยไปทุกที่ลุยมันดะปะฉะดะเลยนะครับแล้วศูนย์เจ็ดล่ะอ่าศูนย์เจ็ดเขาบอกว่าอาจจะเป็นเรื่องของการที่ศูนย์ไปทำลายเจ็ดก็คือนิ่งๆเฉยๆเป็นเสือนอนกินแต่เขาบอกบางทีเสือนอนกินก็คืออัมพาตอัมพฤกษ์นั่นแหละนะครับเพราะนั้นก็ต้องเราเลือกให้ถูกว่าอยากจะนอนกินแบบกินดีหรือว่ากินแบบกินยาตลอดชีวิตเจ้าหญิงนิทราก็ต้องระวังนะครับนี่คือคู่ดาวความหมายของคู่ดาวทั้งหมดนะอธิบายเพิ่มเติมไปเพราะว่าดาวพุธไม่มีอะไรมากมายแต่ว่าเราอยากให้คุณได้มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องโหราศาสตร์และก็เรื่องของตัวเลขนะครับเพราะนั้นเราจะเห็นว่าดาวพุธเองเนี่ยถ้ามองว่าเขาเองเกี่ยวกับเรื่องของการเจรจาการค้าขายการสื่อสารถูกไหมครับเขาไปเจอกับเจ็ดเพราะฉะนั้นมันคือเรื่องของการเจรจาการค้าขายการสื่อสารเพื่อให้เกิดผลประโยชน์ขึ้นนะครับเขาโยกหาใครอีกครับไม่มีครับเขาไม่ได้โยกหาใครเขาโยกไม่เจอใครเขาโยกอย่างมากเขาก็เจอสามซึ่งมันไกลเกินไปนะครับมันไกลเกินไปแต่คนที่จะโดนคือไอ้คนนี้ครับ <laughs> ไอ้คนนี้ครับที่จะโดนนะครับเพราะเขาจะทำตีโกนถึงลัคนาไอ้ลัคนานี้ครับเออ <laughs> กูซวยอีกแล้วลัคนาตุลเนาะอืมกี่เรื่องกี่เรื่องตุลมันก็โดนอ่ะปีเนี้ยอ่ะนะเพราะนั้นมันไม่โยกถึงใครเพราะนั้นเราแค่ทำนายแค่สี่กับเจ็ดถูกไหมง่ายนิดเดียวนะครับเพราะฉะนั้นง่ายนิดเดียวเราไปกันเลยครับลัคนาแรกคือลัคนากุมนะสี่เจ็ดก็คือการพูดคุยเรื่องของผลประโยชน์จากที่พุธอยู่ในเรือนของวินาศมา เกือบสามสิบวันนะครับเพราะว่าเป็นพุธเสิร์ชอยู่เนี้ยแป๊บเดียวเองอะเนาะเพราะว่ามันอยู่ในเฟสที่ไหนอยู่ในเฟสที่สามใช่ป่ะอยู่ในเฟสที่สามอ่ะอยู่ในเฟสที่สองอยู่ในเฟสที่สองเท่าไหร่อ่ะ มันแป๊บเดียวเองสิบห้าวัน ยี่สิบห้าสิบหกวันเองอ่ะเออนะเฟสที่สองพุธย้ายสิบหกวันเนาะสิบหกวันพอมาอยู่ในเฟสที่หกมันเสิร์ชแต่มันประมาณยี่สิบสองวันนะครับเพราะนั้นพุธก็เหมือนกัน พุธที่วินาศมา เข้ามาทับลัคนาเราถือว่าการพูดการเจรจารีการขายการสื่อสารดีหมดนะครับแล้วพูดคุยเพื่อเรื่องของผลประโยชน์ได้ดีแล้วเจ็ดอยู่ไหนเจ็ดนวางมันไปอยู่ในกระดุมพระด้วยเพราะฉะนั้นก็อาจจะแบบว่ามีการพูดมีการเจรจามีความหวาดระแวงมีความรอบคอบในการพูดในการจาเพื่อให้ได้ผลประโยชน์ของเรานะครับถือว่าดีครับไพ่ที่ได้ออกมาคือ Chariot นะครับผมไพ่ The Dragon ของเราก็เป็น Chariot เนาะทำยังไงทำต่อไป พูดเจรจาค้าขายอย่างไรไม่รู้ว่าข้างหน้ามันคืออะไรเพราะมันเป็นทั้งขาวและดำแต่เราต้องพูดเราต้องเจรจาเพื่อให้ได้ผลประโยชน์เข้ามานะครับผมลัคนาต่อไปคือลัคนามีนเลยลัคนามีนไปตกที่วินาศร่วมกับเสาการเจรจาเพื่อผลประโยชน์อาจจะเป็นการเจรจาเพื่อผลประโยชน์ในแดนไกลเป็นการค้าขายในแดนไกลอันนี้ถือว่าโอเคแต่ถ้าอยู่หน้าบ้านบ้านตัวเองถือว่าขายไม่ได้เครื่องมือสื่อสารเสียการสื่อสารเสียนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าสี่เจ็ดของคนลัคนามีนนั้นเสียหายนะครับต้องระวังในเรื่องของคำพูดไพ่ได้ออกมาคือบอกว่าเป็น Seven of Cups ไพ่อาจจะไม่ค่อยตรงนะครับแต่ว่าจะพยายามแปลความหมายว่า Seven of Cups มันคือเรื่องของเจ็ดถ้วยความการเลือกเลือกสิ่งต่างๆมากมายแสดงว่าอาจจะมีความไขว้เขว คนลัคนาคนลัคนามีนอาจจะมีความไขว้เขวเช่นดาวอาทิตย์ย้ายเข้าลาภะใช่ปะลาภผลฉันมีลาภฉันมีงานฉันมีอังคารเป็นพันธุอ่าฉันมีหกเข้ามาโอ๊ยดูดีหมดเลยแต่มันเสียที่ว่าดาวพุธการเจรจาไม่ได้แปลว่าทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาที่เราเจ็ดถ้วยฉันเจรจาไม่ได้เออตีความแบบนี้ได้ไหมนะถ้าจะตีความตามไพ่ร่วมกับดวงดาวก็อาจจะแปลว่าเจ็ดถ้วยมันแปลว่าหลากหลายหลากหลายก็แต่หลากหลายทุกสิ่งทุกอย่างฉันพูดไม่ได้บางสิ่งบางอย่างฉันอยากจะทำอยากจะเลือกเข้ามาแต่ฉันก็เลือกไม่ได้ประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าดาวพุธเสียนะครับไปต่อที่ลัคนาเมษนะครับผมลัคนาเมษของจันยานี้ก็เราบอกว่าดาวพุธย้ายเข้ามาเป็นลาภะลาผลเพราะฉะนั้นถือว่าคำพูดของตัวเองจะสร้างผลกำไรให้เพราะฉะนั้นถือว่าที่ย้ายเข้ามาเนี่ยมันมาจากกรรมะใช่ไหมกรรมะคือการวางแผนในเรื่องของการเจรจาแล้วมันก็เข้ามาเป็นลาภะละถือว่าถ้าคุณได้วางแผนในเรื่องของคำพูดแล้วมันก็ย้ายเข้ามาเป็นลาภผลจากเฟสที่ผ่านมานะครับถือว่าดีครับถือว่าการพูดการเจรจาเพื่อให้ได้ลาภเข้ามาเพื่อให้ได้ผลประโยชน์เข้ามาคำพูดของคุณดีอ่าอาจจะมีลาภปากเข้ามาได้ไหมได้นะครับจันยาจะมีลาภปากก็จะอ้วนขึ้นนะครับช่วงนี้ลองดูซิว่าจันยาคนลัคนาเมษอ้วนไหมอืมจันยาบอกกูไม่อ้วนค่ะแต่เมนาถบอกกูอ้วนค่ะ <laughs> ไม่เชื่อไปถามเมนาถดูหรือไม่ไปถามยายพิมพ์ดูเนาะอ่ะไปดูไพ่ที่ได้ที่ได้ไพ่ออกมาบอกว่าเป็น Four of the Pentacle โอ้ยสี่เหรียญสี่เหรียญก็ถือว่าดีสิเนาะฉันเอ๊ะฉันจะหางานใหม่ดีไหมฉันได้ตำแหน่งใหม่ดีไหมใช่ป่ะเออ นั่นแหละครับเขาเลยบอกว่าเนี่ย เดี๋ยวฉันลองหาดูก่อนนะว่าจะได้แบบว่ามีวิธีทำมาหากินอย่างไรบ้างเพราะว่าสี่เหรียญมันคือรู้ทางทำมาหากินเนาะมันหาหาทางดูสิ พูดคำพูดใช่ไหมเขาบอกคำพูดเป็นลาภผลเพราะฉะนั้นต้องใช้คำพูดในการที่จะหาตำแหน่งหานู่นนี่นั่น ได้ไหมอ่ะนะเพราะฉะนั้นคำพูดถือว่าจะต้องเอาคำพูดไปใช้ให้เกิดประโยชน์มากขึ้น คนลัคนาต่อไปคือแคนดี้ลัคนาราศีพฤษภเนาะดาวพุธเองตกอยู่กัมมะอ่ะอย่างเงี้ยพุธคือกัมมะก็เอาคำพูดนี่แหละการเจรจาการค้าขายการสื่อสารเนี่ยแล้วเป็นเจ็ดสี่เจ็ดด้วยนี่ยิ่งชัดเลยเพราะนั้นพูดพูดพูดเข้าไปพูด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 เข้าไปนะครับคนลัคนาพฤษภก็คือช่วงนี้อาจจะมีเรื่องของการเจรจาเรื่องของผลประโยชน์เพื่อความสุขความเจริญของชีวิตเพื่อสุขลาภะลาภะลาผลของเรานั่นเองนะครับเพราะนั้นเราได้อะไรครับ Eight of Wands นะแสดงว่าจะได้ในเรื่องของโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาในชีวิตเอเนะ Eight of Wands เนี่ยคือคุณพูดคุณคุยคุณเจรจาเพื่อให้ได้อะไรเพื่อให้ได้งานใหม่ๆเพื่อให้ได้สิ่งใหม่ๆเข้ามาดีขึ้นนะครับถือว่าดีครับคนลัคนาต่อไปคือลัคนาเมถุนนะจ๊ะฝนนี่ของเรานั้นบอกว่าดาวอาทิตย์ตกอยู่ในเรือนของ มรณะใช่ปะไม่เกี่ยวกันเกี่ยวกับดาวพุธเนาะอ่าดาวพุธตกอยู่ในสุภะดาวพุธที่ตกอยู่ในเรือนสุภะเขาเรียกว่าดาวพุธที่เป็นพินทุบาทก็คือคิดมากคิดเยอะเมื่อคิดมากคิดเยอะทำไงแล้วมีเสาหวาดระแวงอีกใช่ป่ะโอ้ยสี่เจ็ดแปลว่าฉันคิดเรื่องของผลประโยชน์ฉันจะทำไงดีวะมันได้ผลประโยชน์โอ้ยตอนนี้อาทิตย์มันก็ตกมรณะอังคารคือความขยันขยันกล้าแค่นี้มันจะดีไหมวะหรือว่าดาวพฤหัสแม่งอยู่ในเรือนของวินาศผู้ใหญ่มันก็ไม่ค่อยช่วยเหลือเราเราต้องไปถามอีเจ๊คนนั้นใช่ไหมว่าเป็นเสาสุภาพปะเอองั้นก็ต้องไปคุยกับอีเสาเจ๊คนนี้แหละอีหัวหน้าผู้หญิงคนนี้แหละที่มันจะทำให้เราได้การได้งานได้การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นเนาะแต่อย่าไปคุยคุยอะไรมากมายเพราะที่ยังตกมรณะอยู่นะครับนี่มันก็คุยไปคิดมาคิดไปคิดมาคิดแล้วมึงก็ลงมือทำเลยนะจ๊ะฝนนี้นั่นแหละนะครับพุธคือการคิดมากคิดเยอะในเรือนของสุภพินทุบะนั่นเองนะครับอย่าคิดเยอะ ไพ่ที่ได้ออกมาคือ Four of Swords เนาะ Four of Swords นั้นเขาบอกว่าอะไรสี่ดาบ ใช่ป่ะ สี่ดาบโอ้ย สี่ดาบแปลว่าอะไรวะ <laughs> สี่ดาบแปลว่าอะไรรู้ป่ะอ่า สี่ดาบก็บอกว่าเหมือนกับไอ้พวกที่เป็นรูปโลงศพอ่ะเขาบอกฟื้นจากความตายฟื้นจากความเจ็บป่วยใช่ไหมครับเหมือนกับไปรีชาร์จตัวเองขึ้นมาอะไรประมาณนี้นะครับเพราะนั้นถ้าสี่ดาบเนี่ยเข้ามาในสุภะใช่ป่ะมันก็เหมือนกับตัวเองอ่ะ เอาไงดีวะ ยังนอนต่อดีวะอะไรอย่างเงี้ยนะอืมประมาณนั้นนะอย่าให้มันเกิดกรณีแบบนี้ขึ้นก็แล้วกันนะครับสี่ดาบก็เลยแบบว่าเหมือนฟื้นจากความเหน็ดเหนื่อยละอืม ตื่นขึ้นมาละเป็นสุภะด้วยก็แปลว่าเออ ออกมาคิดออกมาทำนะคิดแล้วก็ลงมือทำนั่นเองนะครับกฎลัคนาต่อไปคือพันนีพันนีลัคนาราศี <laughs> กรกฎเนาะสี่ไปตกอยู่ในเรือนของมรณะของการเจรจาการค้าขายการสื่อสารช่องท้องต้องระวัง บริจาคเกี่ยวกับเรื่องของน้ำดื่มน้ำปานะนะครับสี่เจ็ดรวมกัน การเจรจาเรื่องของผลประโยชน์อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่การเจรจานี้อาจจะต้องมีการเลื่อนออกไปชิบหายแล้วเลื่อนอีกแล้วเหรอแต่อาทิตย์อยู่ในเรือนที่ดีนะแต่ถ้ารอไปจากนี้เดี๋ยวอาทิตย์ก็จะกลายเป็นมรณะเพราะฉะนั้นตอนนี้รีบเจรจารีบค้าขายให้ได้นะครับผมก็นั่นนะครับ Five of Swords นะครับผม Five of Swords นั้นคือเหมือนว่าการตีกันการตีกันตอนทะเลาะกันการทะเลาะกันตีกันมันไม่ทำให้เกิดอะไรที่ดีขึ้นหรอกนะครับเพราะนั้นก็ อารุ่มอร่วยกันเนาะมันเหมือนกับเนี่ยการตีกันเพื่อผลประโยชน์นั่นแหละนะครับตามไพ่เลยนะไปต่อที่คนลัคนาสิงห์ลัคนาสิงห์ของตุยยานะครับผมลัคนาสิงห์เราบอกว่า อยู่ตรงไหนครับ อยู่ในเรือนของปัตตานีคู่ครองและหุ้นส่วนถือว่ามันเป็นการเจรจาค้าขายเป็นการเจรจาเรื่องของผลประโยชน์เกี่ยวกับคู่ครองและหุ้นส่วนถือว่าดีครับถือว่าดีนะดาวพุธย้ายเข้ามาดีอ่านะครับผมไพ่ได้ออกมาคือไพ่ของ Five of Cup เนาะ Five of Cup มันบอกว่ามันมีถ้วยที่ตกแตกลงไปแต่ฉันก็ยังมีถ้วยอยู่สองถ้วยที่เหลืออยู่ข้างบนนี้นะครับเพราะนั้นเลยบอกว่าห้าถ้วยเนี่ยมันคือแบบว่าอย่าไปอะไรอาวรณ์กับสิ่งที่มันหายไปเลยเนาะสิ่งที่หายไปเราก็เก็บมาเป็นประสบการณ์แล้วเราก็เริ่มต้นใหม่เอาสิ่งที่อยู่ในสองแก้วเนี่ยสองถ้วยเนี่ยเอามาใช้ดูสิว่ามันสามารถที่จะต่อยอดอะไรได้บ้างนะครับอย่าไปอะไรอาวรณ์กับสิ่งที่ผ่านมาเพราะนั้นมันก็เหมือนกับว่าการที่จะทำเจรจาค้าขายกับ ลูกค้าต่างๆนานาเนี่ยโอเคฉันมีโอกาสที่จะคุยกับปัตตานีใช่ป่ะแต่มันเกิดขึ้นรวดเร็วเพราะนั้นเราต้องทำไงครับเราก็ต้องตั้งใจตั้งใจที่จะพูดเรื่องคอยเตรียมงานให้ดีวางแผนให้ได้แต่ถ้ามันเสียไปแล้วเพราะอะไรเพราะว่าช่วงนี้อาทิตย์มันตกอยู่ในเรือนของอริหกแปดมันตกอยู่ในเรือนของมรณะใช่ป่ะเราอาจจะคุมเกมนู่นนี่นั่นไม่ได้เราก็ต้อง ไม่เป็นไรฉันทำเต็มที่มากที่สุดแล้วนะครับประมาณนี้เนาะเราก็เดินต่อไปกันลัคนากันนะครับลัคนากันเองเราบอกว่าดาวอยู่ในเรือนของอริเพราะนั้นอย่าระวังเอาหมาออกจากปากปิดปากไว้อย่าเอาหมาเอามาเล่นนะครับนั่นแหละสี่ตกอยู่ในเรือนของอริอุปสรรคศัตรูเสาก็คือหวาดระแวงสี่เจ็ด มีปัญหามีอุปสรรคเกี่ยวกับเรื่องของการคุยเรื่องของผลประโยชน์เนาะหรือว่าพุธดวงเดียวแล้วก็บอกว่าอย่าปากหมานั่นแหละนะครับปากดีๆพูดดีๆอย่าสร้างศัตรูนะประมาณนั้นแต่พอสี่เจ็ดรวมกันมันก็กลายเป็นการพูดคุยเรื่องของผลประโยชน์แล้วมีอุปสรรคเกิดขึ้นนะครับผมเพราะนั้นไพ่ที่ได้ออกมามันคือโอ้ยแล้วแต่บุญแล้วแต่กรรม Wheel of the Fortune เพราะนั้นบุญกรรมคืออะไร Wheel of the Fortune หมายนี้คือแล้วแต่บุญแล้วแต่กรรมมันคืออะไรมันก็คือแล้วแต่ปากของเรานั่นแหละถ้าว่าปากเราสร้างศัตรูมันก็เกิดศัตรูปากมันไม่สร้างศัตรูมันก็เกิดผู้อุปถัมภ์ใช่ป่ะเพราะนั้นต้องระวังอย่าไปมองว่าใบนี้มันคือแล้วแต่เวรแล้วแต่กรรมมันคือแล้วแต่การกระทำของตัวเรานั่นแหละนะครับถ้าเราเดี๋ยวทำดีมันก็คงได้ดีทำชั่วปากเสียก็คงจะไม่มีใครคบหานั่นแหละอ่ะคนลัคนาต่อไปคือลัคนา เจมาได้อ่ะลัคนาตุลลัคนาตุลเนี่ย เจนุกนิกของเราลัคนาตุลเนาะดาวพุธตกอยู่ในเรือนของปุตตะบริวารนะครับปุตตะบริวารก็แปลว่าตามมาทีหลังใช่ป่ะเออตามมาทีหลังแต่ว่าดาวพุธเองเนี้ย <laughs> อย่างที่บอกเนาะว่าคนอื่นอ่ะเขาไม่มีตรงนี้แต่ฉันมีอ่ะ <laughs> ฉันมีตีโกนอ่ะเออเนาะเพราะแม้ว่าฉันไม่มีดาวแต่ฉันทำตีโกนได้ชาวบ้านก็ทำไม่ได้ฉันคนเดียวที่ทำได้ในจักรวาลนี้นะครับเพราะนั้นสี่เจ็ดคือเรื่องของปุตตะการเจรจาเรื่องของผลประโยชน์ใช่ป่ะพุทธเข้ามาทีหลังพุทธมาปุตตะก็แปลว่าฉันไม่ค่อยพูดไม่ค่อยเจรจาหรือฉันพูดเจรจาค้าขายเริ่มดีขึ้นในภายภาคหน้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะสิบห้าวันอาจจะดีขึ้นในวันที่เก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสองอะไรประมาณนี้ได้ไหมทีนี้มีสามมีสุภะก็แปลว่าความสุขความเจริญจากความกล้าความขยันของฉันใช่ไหมสามเจ็ดก็ต้องระวังในเรื่องของปุตตะสุภะย้ายเข้าตัวเองคำพูดของเราที่เกิดขึ้นมาระวังมันจะบาดหมางต่อสิ่งต่างๆรอบตัวเรานะครับเพราะมันมีสามเจ็ดเป็นคู่ศัตรูแต่สี่เจ็ดมันเป็นคู่คุยผลประโยชน์เพราะฉะนั้นการคุยผลประโยชน์อาจจะมีการขัดขวางผลประโยชน์เกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันหรือจะแปลความว่าต้องพูดต้องคุยอย่าให้เกิดความบาดหมางขึ้นนั่นนะครับแต่มันก็เป็นหลักทั่วๆไปอะเนาะที่คนแบบว่าต้องแบบว่าคุยมันก็ต้องคุยเรื่องของผลประโยชน์ถูกป่ะนั่นแหละครับไพ่ที่ได้ของเขาออกมาเป็นไพ่ของ Seven of Pentacles เขาบอกว่าปลูกพืชฉันใด หว่านพืชฉันนั้น เอออะไรอย่างนั้นแหละ <laughs> เนาะหว่านพืชฉันใดก็ได้ผลนั้นอ่านะครับเพราะฉะนั้นก็เจ็ดเหรียญนั่นคือคุณได้ทำสิ่งใดไว้ตั้งแต่ตอนที่ดาวดาวพุธเป็นพันธุ พุธก็มาเป็นปุตตะในตอนนี้นั่นเองนะประมาณนั้นแหละพูดอะไรไว้ทำอะไรไว้กลืนน้ำลายตัวเองหรือเปล่ามันก็กลับมาตรงนั้นแหละนะครับลัคนาราศีพิจิกนะครับดาวไปอยู่ในเรือนอะไรครับดาวไปอยู่ในเรือนของเออ ไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวนี้ขอลบก่อนนะลัคนาพิจิกนะครับดาวไปอยู่ในเรือนของอะไรครับไปอยู่ในเรือนของพันธุบ้านการขวนขวายการขายบ้านการขวนขวายโอ้ยสี่เจ็ดการคุยเรื่องผลประโยชน์เรื่องของการขายบ้านสงสัยลัคนาราศีพิจิกเนี่ยซึ่งอันมีตั้งแต่ <laughs> พระควลิน จักกิจ แล้วก็รสสุคนหรือชื่ออะไรไม่รู้ชื่อปุ๊เนาะ นักขายที่ทั้งนั้นเลยน่าจะขายที่ได้นะสี่เจ็ดพันธุเนี่ยถ้าใครไม่รู้ว่าจะขายที่ยังไงติดต่อสามคนนี้เนาะ โฆษณาให้แล้วนะจ๊ะสามคนนี้พระควลินจักกิจแล้วก็ปุ๊ป้ายวิเศษอืมเนาะถ้ามีใครจะขายที่ฝากขายสามคนนี้ <laughs> นะครับสี่เจ็ดพันธุเรื่องของการ ขวนขวาย ขวนขวายหาการเจรจาเพื่อให้เกิดผลประโยชน์เรื่องอะไรเรื่องบ้านและที่ดินนั่นเองนะครับขอให้เจรจาแล้วได้หกปุตตะเนาะหนึ่งเป็นสัจจะมันก็น่าจะได้อะเพราะว่าดาวมันอยู่ในเรือนที่ดีอะแค่ว่าต้องขยันมากขึ้นเพราะอังคารไปตกมรณะนั่นเองนะครับไพ่ที่ได้ของเขาคือ Queen of Wands เลยจ้ะโอ้โห ลัคนาพิจิก Queen of Wands ราชินีแห่งการจัดการนะครับจบ ธุรกิจการจัดการมานะครับขอให้ได้ขอให้โดนนะครับคนลัคนาต่อไปคือลัคนาธนูลัคนาธนูเองเราบอกว่าดาวเข้าอยู่ในสัจจะก็คือพูดคุยพูดคุยผลประโยชน์กับคนรอบข้างนั่นเองนะครับสี่เจ็ดพูดคุยผลประโยชน์กับคนรอบข้างง่ายๆนะครับไพ่ที่ได้ออกมากลายเป็น Ten of Wands แต่ไพ่ไม่ง่ายกับกูนะ ไพ่ไม่ง่ายกับธนูเลยนะครับเพราะบอกว่าพูด ธนูดาวพุธย้ายเข้าสัจจะพูดคุยเพื่อผลประโยชน์กับคนรอบข้างแต่คนรอบข้างสู้กับ <laughs> เนาะคนรอบข้างสู้กับเลยกลายเป็น Ten of Wands โอ้ยกว่าจะได้สักเคสหนึ่งเนาะคนลัคนาธนูก็บอกว่าเลือดตกยางออกเลยนะครับเพราะฉะนั้นธนูสู้ๆนะคุยกับคนรอบข้างให้ได้ผลประโยชน์ละกันและลัคนาสุดท้ายคือลัคนามังกรนะครับลัคนามังกรเนาะอ่ามังกรอยู่ไหนล่ะอ่ะไพ่มาแล้วนะครับลัคนามังกรนี่นอนตลอดนะครับไม่มีคน <laughs> ลัคนาที่ไม่มีคนเนาะดาวพุธอยู่ในเรือนของกดุมภะการคิดการวางแผนสี่เจ็ดก็คือการคิดการวางแผนเพื่อให้เกิดผลประโยชน์ต่างๆนานาขึ้นนะครับอาจจะมีการพูดเยอะวางแผนการพูดหรือว่าเรื่องของการพูดเพื่อให้ได้เงินเนาะเพราะสี่กดุมภะนั่นเองไพ่ที่ได้ออกมาคือ Hanged Dragon ก็คือ Hangman เอ๊ะทำไมมัน Hangman นะทำไมมันยังแบบว่ายังมีอะไรแบบว่ายังไม่ไปไหนหรอมันยังไม่ใช่โอกาสตอนนี้หรออันนี้คือไพ่อาจจะออกมาแบบว่า อืมไม่ได้อาจจะไม่ได้ตรงเนาะแต่มันอาจจะแบบออกมาเตือนหรือเปล่าว่าเอ๊ะมันมาจากตรงไหนนะของคนลัคนามังกรใช่ป่ะอาจจะมาจากเอ่อ ห้าที่เป็นปุตตะวันนั้นอ่ะจะเล่าเพิ่มเติมวันนั้นอ่ะก็คุยกับพี่คนหนึ่งที่อยู่ในลัคนามังกร เสร็จแล้วก็บอกว่าอยู่ดีๆเนี่ยเฮ้ยดาวมันดีหมดเลยนะดาวอาทิตย์ก็ดีดาวพุธก็ดีใช่ป่ะอยู่ในลัคนาเนี่ยช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ดาวอาทิตย์ก็ดีดาวพุธก็ดีใช่ไหมครับอยู่ในลัคนามังกรดีหมดเลยแต่ปรากฏว่า ปรากฏว่าอะไรปรากฏว่าวันนั้นเขาป่วยเออแล้วเขาขับรถแล้วปรากฏว่าเขาขับรถแล้วเนี่ยเขาก็แบบว่า จะไปถึงแล้วปรากฏว่าไม่ถึงอีกอ่ะอืมไม่ถึงอีกอ่ะกลายเป็นว่าทำไมทำไมถึงไม่ถึงทำไมดาวดีขนาดนี้ทำไมป่วยเขาก็เลยผมก็เลยจับมาดูนะวางให้ในวันที่สองกุมภาเนี่ยเขาบอกว่าคนลัคนามังกรดีหมดเลยใช่ป่ะหนึ่งสี่ตกตรงนี้เจ็ดอยู่ตรงนี้สองแปดอยู่นี้ไม่น่าดีไม่น่าเสียอะไรใช่ป่ะปรากฏว่าผมก็มาวางนวางของวันนั้นไว้คุณดูสิ แม้ดาวในระบบจะดีแต่นวางห้าตกเสียห้าอลิอาทิตย์เนี่ยเขาตาแดงอาทิตย์เป็นอลิอังคารเนาะเสร็จแล้วรถเขาก็ต้องซ่อมอีกก็เป็นหกเป็นสี่แปดก็คือแปดมรณะก็รถต้องเอาไปซ่อมสี่ใช่ไหมสี่แล้วสองโอ้สี่แล้วก็หกสี่หกแปดตกมรณะหนึ่งห้าสามตกอยู่อลิ นี่ขนาดนี้ดาวดีนะแต่ดาวดีแต่ปรากฏว่านวางไปอยู่ในอลิและมรณะหมดเลย นั่นเลยก็เลยกลายเป็นว่าเออจริงว่ะ คือนวางก็มีสำคัญนะแต่เราก็คือดูเรือนใหญ่ก่อนนะครับเพราะนั้นก็อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับเนาะบางทีเราบอกเห็นเห็นข้างนอกเฮ้ยไส้มันเฮ้ยหน้าตามันดีเลยแต่ทำไมไส้มันแบบแย่เลยนะครับเพราะนั้นคนลัคนามังกรเนาะสี่ตกอยู่ในเรือนของกระดุมพระนวางที่หนึ่งของเขาก็น่าจะอยู่ที่กัมมะใช่ป่ะเออก็ถือว่าโอเคการพูดการเจรจาในเรื่องของการงานนั่นเองนะครับถือว่าสี่ย้ายมาดีนะครับแต่ว่าไอ้ตัวแฮงแมนก็คือแฮงดากอนก็คืออาจจะบอกว่าบางครั้งอ่ะบางสิ่งบางอย่างที่ดีอ่ะบางทีมันก็ยังไม่ใช่เวลาของมันนั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือ เฟสสุดท้ายของดาวพุธย้ายและ ข้ามเวลา TheSeries ตอนลูกแก้วมังกรติดตามชมในลูกแก้วลูกต่อไปนะครับลูกแก้วแห่งความหวัง สวัสดีครับ